สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Idealgroups Channel อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ้วเป็นผู้ดำเนินรายการอย่างเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ biorefinery กันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่ารอบๆตัวของเรานั้นล้วนมีวัสดุที่ผลิตจากวัตถุดิบต้นทาง ซึ่งก็คือน้ำมันดิบ หรือปิโตรเลียมมากมายในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่นจำพวกพลาสติก เส้นใยสังเคราะห์ประเภทต่างๆในเสื้อผ้า และผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในยุคสมัยที่ผ่านมาค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ วัสดุเหล่านี้ก่อให้เกิดปัญหาทางมลพิษต่างๆ ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะพลาสติก และก๊าซเรือนกระจกชนิดต่างๆ ที่ปล่อยออกมาจากต้นน้ำถึงปลายน้ำของผลิตภัณฑ์นั้นๆ จนเป็นสาเหตุหลักของวิกฤตโลกร้อนและภัยธรรมชาติต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงระยะหลังที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็เป็นที่มาของไอเดียการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่เรียกกันว่า biorefinery มาใช้ทดแทน เพื่อลดปัญหามลพิษที่เกิดขึ้น คำว่า biorefinery นั้นหมายถึงกระบวนการผลิตที่ใช้ชีวมวลหรือวัตถุดิบธรรมชาติ เป็นวัตถุดิบตั้งต้น ทั้งเศษวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตร ไม้โตเร็ว หรือของเสียจากอุตสาหกรรม แล้วอาศัยเทคโนโลยีชีวภาพหรือ biotechnology นะคะ โดยใช้เอนไซม์หรือตัวเร่งปฏิกิริยาชีวภาพ จุลินทรีย์ แบคทีเรีย ยีสต์ หรืออื่นๆ ร่วมกับเทคโนโลยีทางเคมี เป็นตัวเปลี่ยนให้วัสดุตั้งต้นเหล่านี้ ไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายทั้งที่เป็นวัสดุชีวมวล สารเคมีชีวมวล ชีวเวชภัณฑ์ และพลังงานชีวมวลค่ะ ของเสียจากกระบวนการหนึ่งจะเป็นสารตั้งต้นของอีกกระบวนการหนึ่ง จนสุดท้ายไม่มีของเสียเหลืออยู่เลย ขณะเดียวกันในกระบวนการก็สามารถก่อให้เกิดความร้อนและไฟฟ้า ซึ่งนอกจากใช้เองแล้วก็ยังขายผลผลิตส่วนที่เหลือได้อีกด้วย ดังนั้นจึงช่วยเพิ่มความมั่นคงทางพลังงาน และมูลค่าเพิ่มให้แก่สารเคมีที่ได้จากชีวภาพ และเป็นอุตสาหกรรมแห่งความหวังและความยั่งยืน เพราะนอกจากไม่มีของเสียแล้ว วัตถุดิบของกระบวนการยังไม่มีวันหมด เพราะสามารถผลิตขึ้นมาได้ตลอดเวลาค่ะ ผลิตภัณฑ์ biorefinery สามารถแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มหลักนะคะ ได้แก่ 1. Bio-based Drop-in Chemical เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัตถุดิบชีวภาพ แต่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากปิโตรเลียม เช่น บูเทนดิโอล รองลงมาได้แก่ พอลิบิวทิลีน เทเรฟทาเลต และแกมมาบิวทิโรแลคโตน ซึ่งนิยมใช้เป็นสารเสริมสำหรับผลิตภัณฑ์อาหาร อีกผลิตภัณฑ์ที่มีการใช้บิวเทนไดโอลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้แก่ โพลียูรีเทน พาราไซลีน เป็นวัตถุดิบในการผลิตเม็ดพลาสติก แผ่นฟิล์ม และแผ่นใยไฟเบอร์ เป็นสารสำคัญพื้นฐานในการผลิต Purified Terephthalic Acid ค่ะ 2 นะคะ Smart Drop-in Chemical เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัตถุดิบชีวภาพ ผ่านกระบวนการทางชีวภาพทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติ เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียม แต่มีคุณสมบัติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Succinic acid สามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย เช่น โพลียูรีเทน สีและสารเคลือบ กาว วัสดุยาแนว โพลิเมอร์และเรซิน เครื่องสำอาง ไบโอพลาสติก และไนลอนค่ะ 3 นะคะ Dedicated Chemical เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัตถุดิบชีวภาพ ผ่านกระบวนการทางชีวภาพทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กระบวนการปิโตรเลียมไม่สามารถผลิตได้ ตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่มีการจำหน่ายทางการตลาดแล้ว เช่น PLA และโพลิเมอร์ชีวภาพใหม่ๆ อาทิเช่น PHA และ PEF รวมทั้ง Furan Dicarboxylic Acid ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสารประกอบที่ให้คุณสมบัติพิเศษค่ะ จะเป็นสารสกัดจากพืชหรือสมุนไพร โปรตีน และเอนไซม์จากสัตว์ เซลล์จุลินทรีย์ หรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่จุลินทรีย์สร้างขึ้น เช่น กรดไขมัน สารชีวภัณฑ์ รวมไปถึงสารและสูตรของสารที่ทำให้เหมาะสมต่อการบริโภค เช่น อาหารที่ง่ายต่อการบดเคี้ยวและการกลืน อาหารสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ อาหารสำหรับผู้บริโภคป่วยเฉพาะกลุ่ม สารทดแทนน้ำตาล สารทดแทนไขมัน และพรีไบโอติกส์ค่ะ จากข้อมูลสถานภาพและแนวโน้มความต้องการของตลาด Biorefinery ชี้ให้เห็นว่า ตลาดมีความต้องการผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Smart Drop-in Dedicated Chemicals เพิ่มขึ้น รวมถึงผลิตภัณฑ์เนื่องจากทิศทางการพัฒนาของโลก มุ่งสู่การต้องการผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของอนาคต และเป็นโอกาสและทิศทางที่ประเทศไทยควรพิจารณาลงทุนค่ะ อ้างอิงจากรายงานฉบับสมบูรณ์การจัดทำแผนที่นำทางเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรม Biorefinery ปี 2562 นะคะ ความพร้อมของเอกชนในการลงทุนอุตสาหกรรม Biorefinery ของประเทศไทยในปี 2560 มีมูลค่าประมาณ 152,000 ล้านบาท โดยสาขาที่มีมูลค่าสูงปัจจุบันอยู่ในกลุ่มของเชื้อเพลิงชีวภาพ รองลงมาได้แก่อาหารเพื่อสุขภาพ และกลุ่มเคมีชีวภาพค่ะ ทั้งนี้หากประเทศไทยมีการลงทุนและพัฒนาอุตสาหกรรมนี้อย่างต่อเนื่อง และสามารถเติบโตได้ในระดับเดียวกับอัตราการขยายตัวของตลาดโลก มูลค่าของอุตสาหกรรม Biorefinery ของประเทศไทยจะมีศักยภาพเพิ่มขึ้นเป็น 400,000 ล้านบาทต่อปี ภายในปี 2571 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์ในเรื่องของ Biorefinery นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ สำหรับวันนี้ติ้วขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ